ได้นะครับ อาหารแห้งได้ เก็บด้วยเก็บด้วยบัวบานเก็บด้วยสวยมากครับ สวยมากครับอ้าวเก่งมากเก่งมาก อ่าช่วยนะครับอ่า ท่านใดที่ยังไม่ได้บูชานะครับเชิญตามกำลังนะครับถ่ายภาพร่วม ช้างตักบาตรพระสงฆ์หาไม่มีนะครับหายากนะครับ เป็นบุญของพวกเราที่ได้ถวายสังฆทานอาหารแห้งผ้าไตร นะครับโดยเฉพาะวันนี้เรามีท่านผอ.ท่องเที่ยวสุรินทร์เรานะครับเป็นประธานได้ ถวายผ้าไตรงานกฐินครั้งนี้ด้วย นะครับเป็นเกียรติอันสูงส่งให้กับทางวัดให้กับชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีด้วย นะครับขอบพระคุณอย่างสูงพี่น้อง อที่มาพักโฮมสเตย์ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราได้ทำบุญกับช้างเป็นอนุสงส์ยิ่งใหญ่นะครับเป็นของคู่สัตว์คู่บารมีพระเจ้าแผ่นดินทุกยุคทุกสมัยนะครับ เเราหาโอกาสว่าช้างแสน